อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง ตำรวจสืบสวนปิดล้อมเจรจาจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับ ผู้ต้องหาไม่ยอมให้จับ ยอมปลิดชีพตัวเองเพื่อไม่ให้ถูกจับกุม วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด เมื่อเวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น ผู้สื่อข่าวจังหวัดระยองรายงานว่า นายกิตติพงศ์ อุลวัฒน์ นายอำเภอบ้านฉาง พันตำรวจเอกธนงศักดิ์ คำมาศ ผู้กำกับสภ.บ้านฉาง พร้อมกำลังตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษจังหวัดระยอง ลงพื้นที่บ้านหลังหนึ่ง บนถนนเส้นบ้านฉางหาดพยูน ใกล้เคียงสนามกีฬาบ้านฉาง ตำบลบ้านฉาง อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง เพื่อตรวจสอบผู้ต้องหาตามหมายจับ มีอาวุธปืน มีท่าทีไม่ยอมให้จับกุม ตำรวจปฏิบัติการพิเศษเข้าตรวจสอบภายในบ้านหลังดังกล่าว บนโซฟาพบผู้ต้องหาตามหมายจับ เป็นชายอายุ สามสิบแปด ปี นั่งเสียชีวิตอยู่บนโซฟา ใกล้กันพบปืนขนาด เก้า มม หนึ่งกระบอก ตำรวจพิสูจน์หลักฐานจังหวัดระยองพร้อมแพทย์เวรเข้าชันสูตรพลิกศพ บนร่างผู้ตายพบกระสุนเข้าที่ขมับหนึ่งนัด จากนั้นจึงให้กู้ภัยสยามระยอง ส่งร่างผู้ตายไปยังโรงพยาบาลบ้านฉาง ชันสูตรโดยละเอียดตามขั้นตอน จากการสอบสวนเบื้องต้น พบว่าก่อนที่ผู้ตายจะปลิดชีพตัวเอง ตำรวจสืบสวนเข้าปิดล้อมจับกุมผู้ตายตามหมายจับ ผู้ตายไม่ยอมให้จับกุม จึงใช้อาวุธปืนปลิดชีพตัวเองจนเสียชีวิต
เบื้องต้นเหตุการณ์อะไรครับพี่
อ่าได้รับแจ้งผมเนี่ยกู้ภัยได้รับแจ้งจากจากสภ.บ้านฉางนะครับว่าได้ถามคร่าวๆแล้วเจ้าที่แล้วว่า อ่ามีเหตุ เป็นเหตุหมายจับอะเนาะเป็นเหตุหมายจับผมก็ไม่ทราบที่เขาตามที่ตำรวจเขาแจ้งมาว่ามีเหตุหมายจับ
อ่า
แล้วก็มีอาวุธปืน
ครับ
มีอาวุธปืนครอบครองด้วยทีนี้เขาก็ตำรวจตรก็ใช้กำลังตึงเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ การที่เขาจะยิงสวนกลับมา เพื่อให้มามอบตัวเขามีหมายจับอยู่แล้ว
ครับ
ให้มามอบตัว แล้วก็ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง กว่าจะเข้าไปชาร์จได้ครับ เพราะว่าต้องเตรียมกำลังของตรด้วยว่า สถานการณ์พร้อมเมื่อไหร่เราจะได้ชาร์จบุกเข้าไป โดยเอาหน่วยสวาทจากระยองลงมา
ครับ
เข้าพื้นที่แล้วก็ตรบ้านฉาง เข้าพื้นที่แล้วก็เปิดเข้าไปก็ ผู้ผู้ก่อเหตุก็ได้ยิงตัวเองแล้วครับยิงตัวเองปลิดชีพตัวเองแล้ว
อ๋อ ครับ
เป็นเคสดำมาแล้ว
ครับ
ที่เกิดเหตุนั่งโดย โดยท่านั่งบนที่โซฟา
ครับ ในบ้านนะครับพี่
ใช่ครับ
ครับ โอเคขอบคุณมากครับพี่
อย่างไรก็ตามจากเหตุการณ์ดังกล่าว ตำรวจจะรวบรวมพยานหลักฐาน คลี่คลายคดีดังกล่าว ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม